คนที่มืออย่างเงี้ยมึง
最后的人就是
คือแบบตอนแรกกูจะมีสมาธิอะมึง
แก่ปากดี
วิ่งอย่างเงี้ย เสียงอย่างเงี้ย ที่เข้าไปอยู่อ่ะ ก็จะท้อง
วิ่งตีคู่ไปกับกระจกที่เราขับอะ
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ มาจัดงาน Halloween Halloween กับเพื่อนๆนะ ตอนก่อนอื่นนะคะ มาแนะนำตัวก่อน
ผีญี่ปุ่นที่อยู่ใน The Ring นะคะ ถ้าใครเคยดูออกมาจากบ่อน้ำ
ผีโดนซ้อม
ผีโดนซ้อมโดนใครซ้อมมาค่ะ
เป็นผีแม่ไม้ลูกสอง
มีเรื่องผีมาเล่ามาบอกมึงมีเรื่องผีมาเล่าไม่ใช่เหรอ
ไอสัตว์ขำไม่หยุดเลย
อะไรอ่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
โอ้ยอย่าอย่าพูดเดี๋ยว
มา
ค่ะ
แล้วคนอื่นพูดมันไม่เรียนแบบเลยนะมันเรียนแบบแต่แม่มัน
เออไอ เออ อะไรมีอะไรจะเล่า
อ่ะ มา
ไหมอะ
บ้านกูใช่ไหม เอาหลังเก่าก่อน มันก็จะเป็นตึกแถวใช่ปะจนวันหนึ่งกูก็คุยกับพ่อกูใช่ไหมว่าทำไมบ้านเราอ่ะ เหมือนเสียงซุดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย กูอะทุกคืนนะ ก็จะได้ยินเสียงแบบว่า ปึ้งอย่างเงี้ย เหมือนคนแบบปิดประตูอะแล้วก็เป็นเสียงเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนคนแบบว่ากระโดดอะปึ้ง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 อย่างเงี้ยที่บ้าน
กระโดดบนพื้นน่ะเหรอ
เออใช่ในห้องกูอะใช่ป่ะ
เออ
ทุกวันกูก็ไม่ได้สังสังเกตอะ
อันนี้เรื่องจริงป่ะเนี่ย
เรื่องจริง
เออเออ
เรื่องจริงเลย เออ แล้วพ่อกูก็บอกว่าได้ยินเสียงอะไรไหมมันเป็นเสียงแบบว่า
เออ
เหมือนคนมาวิ่งเล่นอะ
เออ อันนี้ตอนท้องใช่ไหม
เออ ใช่อันพ่อกูก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดว่าเสียงสุดตัวของบ้านมันดังขนาดนั้นอะบ้านถล่มไปแล้ว
แล้วคนอื่นได้ยินป่ะหรือมึงได้ยินคนเดียว
พอ พ่อกูได้ยินทีเนี้ยเว้ย ก็ท้องใช่ไหมพอถึงที่กูท้องในตอนท้อง
เออ
แล้วกูก็ลองเอาทุกเรื่องอะมาปฏิปต่อกันเว้ย
ผีเด็กเหรอ
ผีเด็ก เออ
เออ
คือทุกกูอะเคยให้คนอื่นอะเช่าบ้านนี้มาแล้วหลายคน แล้วทุกคนที่เข้าไปอยู่อะก็จะท้อง แล้วพอหลังจากท้องอะ ทุกคนก็จะย้ายออกจากบ้านเว้ยจริง
เคยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเคยมีคนอยู่บ้านหลังนี้
ๆ อยู่มาแล้วประมาณสี่หลัง
ก็คือปล่อยให้เช่าไง
แล้วท้องแล้วก็ออกไป
ปล่อยให้เช่า แล้วทุกคนก็ท้องแล้วทุกคนก็ออก
แล้วมึงก็มาอยู่ต่อจากเขาอะเหรอ
เออแล้วกูก็อยู่ต่อจากอุ้ยขนลุกแล้วกูก็อยู่ต่อจากเขาใช่ป่ะ
ได้กี่
แล้วกูก็ท้อง แล้วกูก็ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเหมือนกัน
อยู่ไม่ได้
แล้วก่อนที่แล้วก็
อยู่ไม่ได้หรือมันหรือมันบังเอิญวะ
มันเออ มันเหมือนเรื่องบังเอิญแต่ทุกคนอะเป็นแบบนี้ทุกคนเลยเว้ย แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ย
เนี่ยคือผีเด็กคนนั้น
แล้วคือก่อนที่กูจะออกอะ เหมือนกับเขาไม่อยากให้ออกใช่ป่ะ
เขาทำไม
ทุกคืนอะ ก็จะได้ยินเสียงแบบเล่นอะ กุ้งกิ้งแบบตลอดอะ ตลอดเวลาเลยอะ อืม จริงๆนะเว้ยอันเนี้ยแบบเหมือนแบบวิ่งอย่างเงี้ย เสียงอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เออ เป็นเป็นเสียงอย่างเนี้ย แล้วก็พื้นก็จะจึงอย่างเงี้ย
บ้านมันเป็นพื้นไม้ปะ
ไม่พื้นปูนแบบซีเมนต์อย่างเงี้ย
ไม่บ้านกูเป็นพื้นปูนอย่างเงี้ย
หรอ
เออ ซึ่งถ้ารถผ่านอะ มันจะไม่ใช่เสียงอย่างนี้เว้ย
แล้วถ้าสมมติว่ามึงไม่ออกมันจะเป็นยังไงวะ
ไม่รู้แล้วแล้วพอช่วงหลังอะหลังครั้งหลังสุดอะพ่อกูแบบว่าตกใจมากเพราะว่าประตูอะมันเปิดปิดเองต่อหน้า
ประตูอะไร
ประตูเป็นประตู
ไม่ประตูห้องที่มึงอยู่เหรอคือประตูอะไร
เหล็กอะ เออ ประตูห้องที่กูอยู่ มันเป็นประตูเหล็กมันแบบ ลมมันผ่านไม่ได้อะที่บ้านนั้นอะ
เพราะมันเป็นตึกห้องแถว
มันผ่านไม่ได้ เออ แล้วอยู่ดีๆมันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่เหรอตอนท้อง
เออ เออ แล้วพ่อกูก็แบบตกใจ แต่ตอนนั้นคือกำลังจะย้ายออกมาแล้ว
แต่ว่าตอนที่ไม่ท้อง ตอนที่ไม่ท้องอะ มีมีเสียงปะก็มี
ใช่ ก็มีเสียงตึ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 งอย่างเงี้ยทุก
ก็มีมาตลอด
แต่ก็เฉยแบบไม่ได้
วัน เออ
แต่ก็ไม่ได้อะไร
คิดอะไรใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเว้ย
ใช่ปะ คิดถึงผีปะ
ไม่ได้คิด ตอนแรกยังไม่ได้คิดเลย จนออกออกมาจากบ้านหลังนั้นอะแล้วกูก็ลองคิด เฮ้ย คนเช่าคนที่หนึ่งก็ท้องคนที่สอง
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาท้องอะ
เอาก็เป็นเจ้าของ
รู้จัก
ก็
ปล่อย
กันเหรอ
กูเป็นเจ้าของ
เช่าไง
ไม่แล้วคนที่สองคนที่สามก็รู้ต่อกันเลยเหรอ
ไง ก็เป็นเหมือนกัน
ก็เหมือนเต็งเป็นเจ้าของห้องแถวอะเข้าใจปะ
ไม่ทุกคนคือไม่รู้เว้ย ทุกคนไม่รู้ว่า
อ๋ออะมันเป็นเจ้าของเหรอ
เออมันเป็นเจ้าของห้องมันเป็นคนปล่อยให้เช่ามัน
อืมกูเป็นเจ้าของ
อ๋อ
ก็ต้องรู้สิว่าคนเช่าท้องอะ
อ๋อแล้วก็มีคนมาเช่าสองสามสี่ก็ท้องทุกคนแล้วก็ออก
ใช่แล้วก็ออกทุกคน
ยังไม่เข้าใจอะ
อืม
อ๋อ มันเป็นเรื่องตอนสมัยที่เราเป็นแบบเหมือนมึงอะพลอยมึงเป็นเด็กเด็กดนตรีใช่ไหม
ใช่มากลับมาเออ อืม
แล้วกูเป็นนาฏศิลป์ใช่ไหมจะมีไอ้คราฟก็เหมือนเป็นร่างทรงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์อาจารย์สุสุขศึกษาที่เขาเหมือนแบบคอยช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปหาหมากหาผู้แล้วมันก็จะมีพีคๆครั้งหนึ่งอะตอนที่แบบว่าเราอะต้อง
ว้า
ใจเราอะต้องมีเหมือนแบบเด็กนาฏศิลป์เขาต้องมีไหว้พ่อแก่ก่อนใช่ปะ
เออ
ไหว้พ่อแก่ก็คือหันหน้าไปห้องดนตรีไทยเพื่อไหว้พ่อแก่ก่อนที่จะแบบซ้อมหรือฝึกก็คือกราบก่อนอะกราบพ่อแก่ก่อนบังเอิญพอกราบเสร็จอะทุกคนเงยหัวมา มีน้องคนหนึ่งไม่เงยหัวมาเว้ยน้องก้มอยู่กับพื้นไม่เงยหัวขึ้นมาแล้วก็ตัวสั่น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 อย่างเงี้ยแล้วพอเงยขึ้นมาทุกคนก็วงแตกไงน้องอยู่ตรงกลางห้องคนเดียวอะพอน้องเงยขึ้นมาน้องก็เป็นคนแก่เลย
เออเออสรุปว่า มึง จริงเหรอ
ใช่แล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบ
อ่า
เอาก็เหมือนแบบเอาอะไรมาไหว้ใช่ไหมเอาเก้าอี้มาให้อ่ะ น้องก็นั่งแล้วก็พูดเป็นแบบคนแก่แล้วก็น้องอ่ะก็บอกว่าอะไรปะเนี่ยจะถึงงานวันสุนทรภู่แล้วให้ทุกคนอ่ะมาลำตรงหน้า ก็คือถูกจะดูเข้าใจปะจะดูว่าแบบลำยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือทุกคนก็คือลำแล้วก็สั่นไปเลยแต่ก็คือหลังๆก็เหมือนเริ่มชิน
จะดูใช่ปะ เออเออ ก็เหมือนรำให้พ่อแก่ดูใช่ปะ
เออประมาณนั้น
เออ
แค่นั้นเองเออ
เออ เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณ
ใช่แต่ว่าเราก็เหมือนแบบมีครั้งหนึ่งอะที่พ่อแก่พูดมาว่าแกปากดี
พูดใส่มึงเหรอ
ใช่เป็นคนนิสัยดีแต่ปากดีเข้าใจคำว่าปากดีปะคือเหมือนตอนนั้นอะเราจะขึ้นมสี่ใช่ปะก็เหมือนแบบไปพูดเงี้ยเออกูก็คงไม่อยากรำนะพูดกับเพื่อนที่อื่นนะ
เออเออ เออเออเออไม่ไม่ได้อยากไม่อยากมาซ้อมทุกวันอย่างนี้แล้วเออเออเออ
เออขี้เกียจซ้อมแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือบ่นบ่นบ่นอะแต่กูไม่กล้าขับรถต่างจังหวัดตอนกลางคืนคนเดียวอันเนี้ยไม่กล้า
อุ๊ย เออ
อืมอืมยิ่งถ้าทางมันมืดมืดด้วย
อืมแต่ต่างจังหวัดน่ากลัวมากมันมืดมาก
เพราะว่ามันไม่มีไฟ
ใช่ตอนไปเขาใหญ่คือแบบไม่มีไฟเลยใช่แบบไม่มีไฟแล้วมีแต่ป่า
ใช่ใช่ ใช่แบบคือไม่ขับในที่ที่แบบมีต่างจังหวัดอะเพราะรู้สึกว่าเรากลัวว่าจะมีอะไรแบบคือเข้าใจคนฟัง The Shock ปะ
เออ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 
ไม่ใช่ The Shock คนฟังอะไรนะไอรายการพี่แจ็คอะ Ghost
นึกออกนึกออก
เออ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 
Radio อะเราแบบมันจะชอบมีแบบเหมือนเรื่องเล่าแบบตามรถหรือว่าตามที่แบบอยู่เกาะรถมาอะไรเงี้ยคือกูรับไม่ได้จริงๆกูก็แบบไม่ขับดีกว่า
ต่างจังหวัดด้วย เออเยอะพวก
เออไอ้นี่เว้ยพี่ลูกเรือเขาเล่าให้ฟังนะ อันนี้คือตอนที่อยู่อู่ตะเภาเว้ย
อืม
ตอนที่อู่ตะเภาก็คือ มันมืดใช่ไหมมันเป็นต่างจังหวัดอะกลับจากสนามบินแบบตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยมึงแล้วพี่เขาก็กลับบ้านมึงเคยได้ยินเรื่องอันนี้ปะไอเนี่ยยายที่วิ่ง
อืม
อ่ะยายสปีดอะไรนะ
เออเออเออ
ที่วิ่งไล่รถอะ
เออเออ
โอ้ my god
เออแต่ใช่แต่แต่อันเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ใช่นะจุดจุดนั้นไงอันนี้มันคือแถวมันแถวระยองอะเออ
อืม
แล้วอันเนี้ยพี่เขาอะเป็นคนเขาเล่ามานะเขาบอกว่าเขาเห็นเขาเป็นคนเห็นผีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละแล้วทีเนี้ยวันนั้นอะ
เออ
อืม
ก็กลับบ้านขับรถกลับลงมาดึกมากตีหนึ่งตีสองใช่ปะก็ขับขับขับแล้วมันจะเป็นทางเนี้ยทางเนี้ยคือทางที่จะต้องเจอกับอีกทางหนึ่งคือ ทางที่ไม่เจอเว้ยแต่วันนั้นเขากลับทางนี้เว้ยปกติเขาจะไม่กลับทางนี้
เออ
แล้วมันจะเป็นทางที่เป็นโค้งอ่ะมึง
อืมอืม
แล้วถ้าหลุดโค้งอ่ะก็คือล่วงลง น่าจะลงเหวอ่ะเออ
เออ
แล้วทีนี้พี่เขาก็ขับไป แล้วเขารู้แล้ว พอมึงมันยังไม่ถึงจุดจุดตรงโค้งอะนะ สมมติว่าเราตรงมาอยู่ใช่ปะพอมาถึงปลายโค้งนั้นปุ๊บอ่ะเขาเห็นเห็นคนอ่ะมึงที่นั่งอยู่กับพื้นอ่ะ พอรถพี่เขาใกล้จะมาถึงรัศมีโค้งอ่ะ
เงยหน้าเหรอ
ยืนขึ้น ยืนขึ้นแหละตอนแรกนั่งก่อนนะ พอเห็นรถมารถกำลังจะเข้าโค้งแล้วนะยืนขึ้นแหละ เตรียมแล้ว
เออ
เตรียมเลย แล้วนะพอรถเข้าโค้งปุ๊บพี่เขาเหยียบเลยแบบร้อยสี่สิบเลย
เออ
เริ่มวิ่งอ่ะมึง
ใช่เหรอ
ขนลุก เออ พี่เขาก็ขับ พี่เขาบอกว่าเขาขับร้อยสี่สิบขับเร็วมากที่คนไม่สามารถวิ่งได้อ่ะ มึงเชื่อปะ วิ่งตีคู่ไปกับกระจกที่เราขับอะตีคู่ไปกับข้างๆหน้าเรา
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอันนี้หลอนจริง
อย่างเงี้ย กูมึงขนลุกขนลุกจริง เออแล้วพี่เขาก็ขับอะ
แล้วเขาไม่เสียสติเหรอวะ
คือเหมือนเขาตั้งใจจะให้เราเหยียบมิดอะ
อืม เพื่อให้อันตราย
มันจะหลุดโค้งอะเออ พอถึงบ้านแล้วเขาก็รีบจอดรถแล้ว แฟนเขาเหมือนก็รู้อะว่าเขาเห็นแล้วล่ะ ก็เลยแบบว่า
อืม
เอาพามาแบบว่าแบบรีบเข้าบ้านอะมึง
อืม
เออ แบบอันนั้นน่ากลัวจริง
อันเนี้ยหลอน ไม่แบบไม่ไม่กล้าขับจริงๆเว้ยคือคนขับรถตอนกลางคืนแล้วต่างจังหวัดได้อะที่แบบไม่มีไฟอะมันต้องใจแข็งมากๆเนาะเว้ยต้องจิตแข็ง
กลัว
เออ
ที่แบบว่ากูจะไม่สนใจอะไรรอบข้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกูฟังเรื่องเนี้ยแล้วตอนนั้นกูอยู่อุตภเปามึงเข้าใจปะแล้วกูอ่ะก็ต้องลงไฟดึกเหมือนกันมึงเข้าใจไหม
เออ
เออเออ
แต่กูแค่ไม่ได้ไปทางนั้นเพราะบ้านกูเอ่อคอนโดกูไปทางพัทยาไม่ได้ไปทางระยองไงกูก็เลยไม่ได้ไปทางเส้นนั้น
ถ้าไปทางนั้นเนี่ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วแต่ว่าเวลาที่กูมีบินดึกๆอะไรเงี้ยต้องออกจากบ้านตีสี่อะไรเงี้ยแล้วมันไปทางต่างจังหวัดอะมึงมันไม่มีรถเลยมันมืด
มันมืด
แล้วกูก็ขับไปแล้วมันก็จะมีสะพานหนึ่งอะผ่านสะพานนั้นทีไรกูจะต้องคิดทุกทีเลย
เออ เออ
แล้วต้องมีคนห้อยขาลงมาหามึงแต่ว่าไม่มีนะเว้ยแล้ว
เออเออ
ไอสัตว์ถ้ามีนี่
กู เออแล้วเวลากูขับรถคนเดียวดึกๆอะกูจะไม่มอง ไม่มองกระจกหลัง
กระจกหลัง เออไม่มองเหมือนกัน
จะไม่มองเลย
ไม่มองศพข้างด้วย
กระจกหลังมันจะทำให้เราเห็นเบาะหลัง
เออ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 
กลัวมีคนนั่งเออ
เออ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 ก็เหมือนกันก็เหมือนกัน
อ๋อ
แต่กระจกข้างอะไม่มองเหมือนกันเพราะมันรู้ว่ามันไม่มีรถ จะมองไปแค่ตรงๆแล้วจะเปิดเพลงดังๆอะมึง
อ่าอ่า เออเออเออ
อ๋อ
จะร้องเพลงอะ
หรือไม่ต้องคุยโทรศัพท์กับใครสักคนหนึ่ง
เออ
เป็นยังไงกันบ้างคะฟังเรื่องผีกันพอหอมปากหอมคอ ตอนนี้มาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเทน้ำกติกาก็คือให้ทุกคนเทน้ำลงไปในแก้วค่ะ เทไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะหาคนที่ทำน้ำล้นออกจากแก้วได้ ใครที่ทำน้ำล้นก็ต้องโดนลงโทษค่ะ โดยการให้กินพริกวาซาบิหรือว่าปลาร้าสามารถเลือกได้ว่าจะกินอะไรไปเล่นกันเลย
ปะโอนะออกว่าใครจะเป็นคน
เพื่อความยุติธรรมเออเออหนึ่งสองสาม
ก่อนเลยนะหนึ่งสองสามไอมุกเทคนแรก้อ่ะต่อมาหาคนที่สองสามไอหมวยคนที่สองเจ็บเจ็บเจ็บมันเป็นเหลี่ยมอ่ะ
เย คนที่ เดี๋ยวคนที่สองไม่ได้
เอาน้ำแข็งป่ะ มา โอเค หมวยคนที่สองสองสามมุกเริ่มก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
一直玩手机。
เอาไว้ลุ้นหลังๆก็ได้
พอเดี๋ยวมันจะนานไง คนดูก็จะเบื่อแต่ฉันกลัวว่าฉันจะเป็นคนโดนมากเลยถ้าเทเยอะขนาดเนี้ย
จริงปะ อ่ะ ต่อมาหมวย
อายอายไว้มุกหน่อยนะอายให้คนอื่นโดนอายเป็นคนสุดท้ายอะที่เหลือ เธอ เขาจะเหลือให้เธอ อายโอเค
อ่ะ
เราให้เจ้าของบ้านโดนสิ
ว้ายมึงอย่ามาอย่ามาหาลง
เออต้องให้เจ้าของบ้านโดน
เปล่าไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้มุกอะมันก่อบอร์ดเว้ยมันก่อบอร์ดแบบว่าหาพวกอะ
มวยเดี๋ยวเขาจะโยนไปให้อีกนิดนึงนะมวย เธอเอาแบบ
ทำไมต้องมาช่วยกันด้วยอะ
มวยเอาให้แบบ
อ่ะหมวย
ปิ่มเลยนะมวยเจ้าของบ้านอ่ะ
กูมองไม่เห็นด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
มวย มวย
พลอย
ฮะ
โอ๊ย
ไม่กูต้องให้หาคนตาย
เฮ้ย มันใกล้แล้วอ่ะ
อายนิดเดียวพอนะอายเลยเราเราจะให้เจ้าของบ้าน
มึงอย่ามาหาพวกได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นิดเดียว要一起玩吗好
มึงดูดิเดี๋ยวเผื่อมันทำหก
ไอ้นิดเดียวไอ้
อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
กูว่า
ไอ้มุกนี่แหละ
เฮ้ยมันแบบมันปิ่มแล้วอะ
ต้องปิดพัดลมไหมต้องห้ามหายใจไหม
อุ้ย
And uh, it's uh,
ใครอะ กูเหรอ
เออมึง
เออ ยกอย่างงี้ให้เห็นว่าน้ำหล่นเพราะเมื่อกี้เธอฝามันติดไง
ออกปะ
อย่าฝาแตะนะ
โอ้ยกูว่ากูตาย กูเป็นคนที่มืออย่างเงี้ยมึง
滴一滴就没事，
อย่าเอา อย่าเอาฝาขวด
เอออย่าอย่าเอาอย่าเอาฝาปิดเออ
ชนอะอย่าเอาฝาชนอะ
อย่าให้มันชน
一滴
ให้ฝา
ให้เห็นว่าน้ำ
啊。
ลอยอะมึงสั่นอะไรอะ
มันถือว่าหล่นแล้วเธอ
หล่นแล้วมึงแพ้แล้วเฮ้ยถือว่าหล่นปะ
หล่น
他昨天肚子刚痛吃辣，
เคี้ยวเคี้ยวให้ดู
เออ
เผ็ดปะ
他昨天刚吃辣椒，肚子痛一夜。
เฉยๆเหรอ
เพชรเดี่ยม
อะ
ตอนที่มันไอเนี่ย
เผ็ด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 อะเผ็ดอะไรตาสุดท้ายแล้ว最后了มามา选谁是第一
มา一二三เย่
อ่าบุคคลแรก
แต่คนแรกก็ไม่ได้ดีสุดแต่ 第二
อะ มาคนสอง
กูไม่เคยได้ที่หนึ่งกูเลยไม่สนใจ
หนึ่งสองสาม
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ยคนสาม
เย้ได้สามได้สองคน
กูกับมึงอีกแล้วหนึ่งสองสามอ้า
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายนะคะคนสุดท้ายแล้วอะใส่ใส่คนแรกนะ
ครั้งนี้กูจะต้องไม่แพ้
ว้า
อะเดี๋ยวถ่ายให้ก่อน มากนะ
ค่อยแม่งก็แบบว่าครั้งเดียว
พอแล้วลูกพี่ อะ
我怎么感觉那么像？我看一下谁是吃辣椒的人，美丽，美丽。
对，应该要谁？但是最后的人就是
โอ้
พอก่อนเลย
够了吧？
哇！不可以，不可以，名字，你不可以碰桌子，不可以碰桌子。哇，紧张。
ทุกคนเดี๋ยวแทบ
你吃辣椒，没你吃辣椒，你是青色的，青色的不辣，没事，
มึงเขาพูดไม่หยุดเลยอะ
青色不辣。
เขาเอาคุณมาอยู่ไอ้เหี้ย
คือแบบตอนแรกกูจะมีสมาธิอะมึง แล้วพอน้ำจะถึงไอ้จันพูดไม่หยุดเลย
青色不辣没关系，没关系，真的没关系。
กูอะโยกก่อนสิกูจะไม่คนสิ
เดี๋ยวเรื่องกูขำไม่ได้ฮึบฮึบ
青色、红色都能行。
นี่เปียจ้ะ
โอ้ยนี่เตี๋ยโซว่า
OK OK OK。
ดูหนูหน้าเขาดิ
จะดูลูก อันนี้มันวัด
ก็ดูดิหน้าเขาอยู่ตรงเนี้ยไอ้สัตว์มึงก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ไปเลือกมา กูเลือกให้
กูเอาวาซาอื้อหือ
อ่ะไปไป
มันมันเยอะไหม
แต่อย่าเยอะมากนะ อย่าเยอะมากกลาง
ไม่
你你
เยอะไหม
ๆ อย่าเยอะมาก
ไม่เยอะหรอก
อย่าเยอะมาก
你
เยอะไหม
นี่ไงเดี๋ยวบีบใส่ช้อนให้
มึงมีซีอิ๊วไหม
不吃辣椒吗？
เอาอร่อยเลย
มึงเอาแซลมอนด้วยไหมล่ะไอสัตว์
พอแล้วพอแล้วพอ
มาแล้ว
เออพอแล้วพอแล้วเพราะมันก็
อ่ะนี่นี่นี่นะ อ่ะอายมานี่
ยังเบาๆให้เขาเบา
ไหนดูดิ
กูนี่
น้อยเอง
ๆเอ้ย มันก็จี๊ดแล้วพอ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 แล้วมันจี๊ดแล้ว
พอแล้ว
นี่นี่ไม่เยอะไม่เยอะ อ่ะ กิน
อืม
กลืน
อื
你为什么不选择吃
ฝืนฝืนอยู่
ม
辣椒啊？
อย่าเพิ่งแดก อย่าเพิ่งแดกฝืนอย่าฝืน
ให้มันแบบ
ปล่อยใจสนุกสนุก
กลืนก่อน
อ๋อ
อืม
อ่ะอย่าเพิ่ง
พอแล้ว
ไม่เป็นไรเลยเหรอ
อืม
เอาอีกวะ
บอกแล้วว่ามันน้อยไปมึง
พอแล้ว
มาค่ะ วันนี้ก็กิจกรรมหมดลงแล้วได้เจอกันสนุกสนานนะคะ Halloween นานๆทีเจอกันสนุกไหม ชอบไหม <laughs> ไม่รู้จะออกมาเป็นคลิปหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้จะได้ดูวันไหนนะ ก็รอดูกันด้วยนะคะ
เผลอๆไม่ได้ดู
อ่าปิดคลิปให้หน่อยยังไงก็
ฝากกดไลค์
กดแชร์
อ่ะกดเลย
Subscribe
ให้ช่องลังพลอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าชอบให้พลอยมาถ่ายกับเพื่อนนี้ก็ อย่า อย่ามีอีกเลย <laughs> ยุ่งยากมาก บ๊ายบาย
กำไม่ติดพลอยว่ะ
เฮ้ยเฮียหลอนจริงงูกูกลัวจริงแล้วนะ
เหี้ย
เฮ้ยติดไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นมึงอ่ะ
เออ ไม่เห็นว่ะ